เออลุงนายครับ ได้โปรดช่วยพิมพ์ด้วย เสียงขอร้องจากเด็กหนุ่มในอ้อมกอดอันดา ส่งแววสายตาขอร้องมาทั้งน้ำตา มองจ้องไปยังพี่นาย แต่เขาไม่สน หึก็แค่เด็กเหลือขอคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยแบ่งเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ให้กินประทังชีวิตไปไม่กี่ซอง ตอนเมื่อหลายปีที่แล้ว ต่อจากนั้นก็โดนนายท่าน สั่งให้คนลากเอาตัวเขาไปซ้อมจนปางตาย รักษาตัวอยู่แรมเดือน จนเขาไม่กล้ายื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือเด็กหนุ่มคนนี้อีก แต่เด็กบ้านี่ก็ยังไม่เคยลืมมันสักที ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยเหลือมันและแม่กับน้องของมันไว้ มันเรียกเขาว่าลุงในในทุกครั้งตอนที่เจอหน้า ลุงในครับ ได้โปรดอย่าเพิ่งไป ช่วยพิมพ์ด้วย พิมพ์ได้แต่มองตามหลังลุงพี่ในที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นลุงใจดี ช่วยตนกับแม่และน้องไว้ให้ไม่อดตาย ฮึม เดินตามกูเข้ามา พูดเสียงนิ่ง ปลายตามองท่าทีร้อนรนของเด็กหนุ่มภายในชุดนักเรียนเปียกจนแนบร่าง ขนาดอยู่ไกลกันขนาดนี้ กลิ่นหอมอวนจากร่างพีมยังอุตส่าห์ลอยมาติดจมูกอันดาได้อีก พิมไม่ไป พิมจะกลับบ้าน ใบหน้าหวานร้องไห้ออกมาอย่างหนัก กายบางสะอื้นจนไหล่ผอมเห็นไหปลาร้าขาวโผล่สถานไปตามแรงกระพือหายใจหนัก อย่าทำตัวสะดีสะดิ้งกับกูไอ้พีม กูเคยบอกมึงแล้ว ว่าถ้าหากมึงไม่ยอมกูดีๆ กูจะไปลากตัวไอ้ภูน้องของมึงให้มาทำหน้าที่นี้แทนมึง บางบทบางตอน พีมสมายอายุ สิบสาม ปี มีชีวิตโดนอีกคนกดขี่เสมอมาตั้งแต่เขาจำความได้ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนคุณอันดาคุกคามทางเพศ อันดามักจะลากพีมเข้ามาในห้องน้ำชาย แล้วทำเรื่องน่าอาย โดยการรังแกพีมแบบนี้อยู่เสมอ แต่ทว่านี่นับเป็นครั้งแรกที่อันดาทิ้งบางอย่างเอาไว้ให้พีม ถึงมันจะเป็นเพียงเสื้อของคนอื่นก็ตามเถอะ แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้พีมใส่เดินออกไปที่นอกห้องน้ำแล้วไม่โดนคนอื่นสงสัยเอาได้ อันดามักไม่ทิ้งรอยจูบดูดไว้ตามคอหรือหน้าอก หากแม้นยามใดที่อันดาลากพีมเข้ามาข่มเหงภายในห้องน้ำชายในโรงเรียน อันดาจะทำเพียงแค่ และบทจูบภีมเพียงเท่านั้น แต่นี่มันคือครั้งแรกที่อันดาทำเสื้อนักเรียนชายของภีมขาด คุณอันดาครับ จะพาภีมไปไหนครับ พาภีมไปส่งบ้านเถอะนะครับ แม่ภีมจะเป็นห่วง เพราะเป็นวันที่สอบ หุบปาก น่ารำคาญ ใครบอกให้มึงพูด อยากเจอลูกปืนกูยิงกรอกปากมึงหรือไง เพราะตัวเป็นคนมีเหตุผล มารยาทดี แล้วยังชอบอธิบายในทุกเรื่อง แต่เมื่อมาได้ยินในคำพูดที่ไม่ต่างอะไรไปจากการขู่ฆ่าจากอันดา ภีมเลยรีบหุบปากเงียบลงในฉับพลันทันใดนั้น เสียงฝนที่ตกดังกระทบหู ทำให้ร่างน้อยที่หนาวสั่น กอดกระเป๋านักเรียนหนังที่คุณลุงทศท่านซื้อให้ ลายรอบด้านมันดูเงียบไปหมด เพราะที่นี่เป็นโรงเรียนของลูกคนมีเงิน แต่ที่ภีมได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ ก็เป็นเพราะคุณลุงทศท่านช่วยเหลือในเรื่องของค่าเทอมที่แพงหูฉี่ ที่นี่มีแต่ลูกเศรษฐีคนมีเงินเข้ามาเรียน ไม่น่าแปลกอะไรที่บรรยากาศฝนตกเช่นนี้ตอนหลังเลิกเรียน ที่รอบโรงเรียนจะดูเงียบสงัดกันแบบนี้ เพราะนักเรียนคนอื่นๆ คงโดนรถของที่บ้านขับมารับกลับไปกันหมดแล้ว ภีมคงเป็นแค่คนเดียวในโรงเรียนนี้ที่ต้องนั่งรถเมล์ไปกลับระหว่างบ้านตนกับโรงเรียน ริมฟุตบาทที่หยดน้ำจากหยาดพิรุณโปรยปลายทั่วท้องถนน มันก็มืด ท้องฟ้าคลึ้มดำ ทั้งที่นี่เป็นเวลาแค่สี่โมงเย็น แต่ไม่ต่างราวกับเป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่า ฝนตกหนักถึงขนาดกับทำให้ท่อระบายน้ำหน้าริมฟุตบาทท้องถนนระบายน้ำออกไม่ทัน น้ำท่วมไหลเอ่อขึ้นมาจากท้องถนนดำเบื้องหน้า จนล้นขึ้นมาถึงยังขอบปูนฟุตบาทหน้าป้ายรถเมล์ที่มีร่างน้อยหนาวสั่น ก้มหน้ากอดกระเป๋านักเรียนหนังสีดำของตนอยู่ เสียงล้อรถบดเบียดถนนขึ้นมาแต่ไกล ภายในความมืดไฟสูงจากรถซุปเปอร์คาร์ถูกเปิดขึ้น ส่องเข้ามาใส่ตาที่เปื้อนน้ำตาก้มหน้าจนใบหน้าน้อยรูปไข่ ถูกล้อมกรอบด้วยหยาดน้ำฝนจากเม็ดที่หยดติงๆตกลงใส่ ต้องได้เชยตาขึ้นมอง เพียงแค่เห็นสีและยี่ห้อของรถ ภีมก็จำได้ว่านั่นมันคือรถซุปเปอร์คาร์ของคุณอันดา เสียงบีบแตรใส่จากซุปเปอร์คาร์ที่มาพร้อมกับเปิดไฟสูงสว่างจ้า สาดส่องใส่ตา ทำให้ร่างน้อยยองๆเท้าเลิกลัก หัวใจหลุดล่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม สองรอบขอบตาเอ่อล้นไปด้วยหยดน้ำใสๆ ภายในสมองเขาสั่งให้ตนเองรีบวิ่ง เสียงแตรบีบไล่ดังพร้อมกับชะลอความเร็วของรถที่มีต่อวินาทีให้เคลื่อนไหลตามร่างน้อยตัวเตี้ยที่ก้มหน้ากอดกระเป๋าวิ่งไปบนทางน้ำแฉะริมฟุตบาท มุมปากหล่อยกยิ้มร้ายพอใจ เหมือนเขากำลังไล่บี้หนูที่มันสกรปรกให้วิ่งหนีออกจากรู <laughs> มึงคิดว่าจะหนีคนอย่างกูพ้น ทุ้มเสียงเยือกเย็น เร่งเกียร์ต่ำส่องไฟสูงพร้อมกับบีบแตรไล่ล่าไอ้ลูกหนูตัวหนึ่งให้มันจนตรอก พีมเห็นรถอีกคนขับไล่ตามยิ่งรีบวิ่งสับตีนแตก พีมล้มลงหน้าคะมำไปบนทางน้ำไหลฟุตบาท ประตูรถซุปเปอร์คาร์ถูกกระชากเปิด อันดาก้าวขาเดินลงมา ตรงไปคว้าร่างเล็กที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนฟุตบาทกระชากฟึบ เขาลากตัวพีมขึ้นมายัดใส่ไว้ภายในรถซุปเปอร์คาร์ของตนพร้อมกับสอดตัวเองเข้าไปนั่งภายในรถ เสียงปิดประตูรถทำอีกคนกายสะดุ้ง พีมที่ก้มหน้าเชยใบหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตาตนขึ้น สองฝ่ามือน้อยยกขึ้นพนม คุณอันดาครับ ได้โปรดอย่าทำอะไรพีมเลยนะครับ ร่างน้อยตัวสั่นเทา เพราะความหนาวและความกลัว ฟึบ คอเสื้อนักเรียนสีขาวหลวมโครงเปียกจนแนบร่าง ถูกกำกระชากคอปะทะเข้ากับอกกว้าง หึ มึงคิดว่าจะหนีคนอย่างกูพ้น เสียงนิ่งภายในสายตาเต็มไปด้วยแววน่ากลัว พูดแล้วหลีมองเสื้อขาวของกันที่ตนสั่งให้ถอดโยนใส่ร่างพีมในเวลานี้มันเปียกจนส่องเห็นเนื้อผิวขาวอมชมพูสุขภาพดีราวกับแดกมะเขือเทศเข้าไปวันละเป็นสิบกิโล เขากับแม่ก็ยังสงสัยว่าไอเด็กเหลือขอคนตรงหน้านี้มันเป็นลูกของพ่อเขาจริงไหม เพราะพีมตัวเล็กเหมือนพิมลตามารดาของเจ้าตัวเล็ก ร่างกายก็อ่อนแอนบอบบางไม่เหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไป ผิวพรรณก็ไม่เหมือนคนไทยเลือดร้อย มันเหมือนลูกผสมระหว่างพวกอายุ่นนั่น ฟึบมือหนักปล่อยคอเสื้อพีมออกแล้วหันมาตั้งหน้าตั้งตาขับรถ พีมมองตรงเส้นทางที่เลือนลางเพราะฝนตกหนักบดบังจนแทบมองไม่เห็นป้ายบอกทางตรงลายรอบถนนที่อันดาขับแล่นผ่าน คุณอันดาครับ จะพาพีมไปไหนครับ พาพีมไปส่งบ้านเถอะนะครับ แม่พีมจะเป็นห่วงเพราะเป็นวันที่สอบหุบปาก น่ารำคาญใครบอกให้มึงพูด อยากเจอลูกปืนกูยิงกรอกปากมึงหรือไง เพราะตัวเป็นคนมีเหตุผล มารยาทดีแล้วยังชอบอธิบายในทุกเรื่อง แต่เมื่อมาได้ยินในคำที่พูดไม่ต่างอะไรไปจากการขู่ฆ่าจากอันดา พีมเลยรีบหุบปากเงียบลงในฉับพลันทันใดนั้น หลายนาทีที่ความเย็นภายในรถทำให้พีมกอดตัวเองจนริมฝีปากซีดสั่นดังกระทบกัน หากแต่ก็ไม่กล้าบอกอันดา เพราะว่าตนนั้นไร้สิทธิ์ใดๆมาแต่แรก เลยได้แต่หลบตัวเองไปนั่งทำตัวลีบ อยู่ติดประตูฝั่งห่างไกลจากเจ้าของรถหน้านิ่ง อันดาพาพีมขับรถมาที่คอนโดส่วนตัวของตน ชึก มีอะไร สายตารำคาญกวาดไปมองลูกน้องมือขวาของแม่ตัวเองด้วยแววตานิ่งๆ คุณท่านให้มาตามดูแลนายน้อยครับ พี่นายบอกรายงานต่อนายน้อย เพราะใกล้ถึงเวลาจะได้ขึ้นเครื่องไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษแล้ว แต่คุณอันดายังไร้แววที่จะขับรถกลับไปบ้าน มิหนำซ้ำยังลากตัวเด็กหนุ่มคนที่นายเกลียด จนฆ่าแทบไม่ลง เพราะต้องการเก็บเอาตัวสามคนแม่ลูกนี้ไว้ทรมานเล่นให้สาสมแก่ความแค้น นายท่านสงสัยมาโดยตลอดว่าคุณทศพล บิดาของคุณอันดานั้น แอบมีความสัมพันธ์ลับๆ กับคุณพิมลตา มารดาของเด็กหนุ่มน้อยตรงหน้า แต่ต่อให้จับไปตรวจ ดี เอ็น เอ กันสักกี่รอบต่อกี่รอบ ก็ไม่พบว่าไอ้เด็กเหลือขอนั่น มันจะเป็นลูกชายอีกคนของคุณทศพล แถมยังไม่เคยจะจับได้คาหนังคาเขาเลยสักครั้ง ว่าคุณทศพลกับคุณพิมลตานั้น แอบมีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาว ต่อให้แอบตั้งกล้องไว้ในทุกที่ภายในบ้านหลังเก่าโทรมนั่นก็ตาม แต่ก็ไร้แววว่าคุณทศพลจะไปแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกันกับคุณพิมลตา ทั้งคู่นั้นเหมือนกับเป็นเพียงแค่รุ่นน้องและรุ่นพี่รหัสที่มีความห่วงใย พูดคุยกันตามปกติเพียงเท่านั้น หากวัดจากสายตาของผู้ชายเหมือนกันดั่งเช่นเขา มองไปยังในตาของคุณทศพลเวลามองไปที่คุณพิมลตา มันไร้สิ้นเชิงซึ่งความรักและความห่วงใยฉันชู้สาว แต่ทว่าขึ้นชื่อว่าเป็นนางพญางูพิษอย่างนายท่านที่หวงสามีซะยิ่งกว่าจงอางหวงไข่ มีหรือที่จะเชื่อ เธอยอมเก็บเอาสามแม่ลูกนั้นไว้ให้อยู่ใกล้ๆตัว โดยบังคับให้พิมลตาต้องอยู่ที่บ้านกระท่อมเก่าๆโทรมๆหลังบ่อจระเข้ที่เป็นสมบัติในอาณารั้วเขตตระกูลชนะพิเศษ กลับไปบอกแม่ว่าฉันจะกลับไปเอง บอกเท่านั้นพี่นายก็รู้ว่าอย่าได้ไปเซ้าซี้นายน้อย ถ้าหากไม่อยากตายก่อนวัยอันควร ครับนายน้อย พี่นายโค้งศีรษะให้ผู้เป็นนาย เออลุงนายครับ ได้โปรดช่วยพิมพ์ด้วย เสียงขอร้องจากเด็กหนุ่มในอ้อมกอดอันดา ส่งแววสายตาขอร้องมาทั้งน้ำตา มองจ้องไปยังพี่นาย แต่เขาไม่สน หึก็แค่เด็กเหลือขอคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยแบ่งเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ให้กินประทังชีวิตไปไม่กี่ซอง ตอนเมื่อหลายปีที่แล้ว ต่อจากนั้นก็โดนนายท่าน สั่งให้คนลากเอาตัวเขาไปซ้อมจนปางตาย รักษาตัวอยู่แรมเดือน จนเขาไม่กล้ายื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือเด็กหนุ่มคนนี้อีก แต่เด็กบ้านี่ก็ยังไม่เคยลืมมันสักที ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยเหลือมันและแม่กับน้องของมันไว้ มันเรียกเขาว่าลุงในในทุกครั้งตอนที่เจอหน้า ลุงในครับ ได้โปรดอย่าเพิ่งไป ช่วยพิมพ์ด้วย พิมพ์ได้แต่มองตามหลังลุงพี่ในที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นลุงใจดี ช่วยตนกับแม่และน้องไว้ให้ไม่อดตาย ฮึม เดินตามกูเข้ามา พูดเสียงนิ่ง ปลายตามองท่าทีร้อนรนของเด็กหนุ่มภายในชุดนักเรียนเปียกจนแนบร่าง ขนาดอยู่ไกลกันขนาดนี้ กลิ่นหอมอวนจากร่างพีมยังอุตส่าห์ลอยมาติดจมูกอันดาได้อีก พิมไม่ไป พิมจะกลับบ้าน ใบหน้าหวานร้องไห้ออกมาอย่างหนัก กายบางสะอื้นจนไหล่ผอมเห็นไหปลาร้าขาวโผล่สถานไปตามแรงกระพือหายใจหนัก อย่าทำตัวสะดีสะดิ้งกับกูไอ้พีม กูเคยบอกมึงแล้ว ว่าถ้าหากมึงไม่ยอมกูดีๆ กูจะไปลากตัวไอ้ภูน้องของมึงให้มาทำหน้าที่นี้แทนมึง อันดาพูดเสียงเหี้ยม กระชากข้อมือพีม ดึงตัวเข้าไปภายในลิฟต์ท่ามกลางการยืนมองนิ่งของเหล่าบอดี้การ์ดชายชุดดำ ที่บางคนรู้สึกสงสารหนุ่มน้อย เพราะก็เห็นพีมวิ่งเล่นมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนที่พวกเขาเอาอาหารไปให้ตรงบ่อจระเข้ แต่ถึงจะสงสารพิมพ์สักแค่ไหน ก็ไม่มีบอดี้การ์ดคนใดอยากตกงาน หรือที่ร้ายสุดอาจโดนสั่งให้นำเอาตัวไปโยนลงในบ่อที่เลี้ยงจระเข้นับพัน เมื่ออยู่ภายในลิฟต์สี่เหลี่ยม ร่างพีมกอดตัวเองงอตัวสะอื้นนั่งอยู่ไกลๆสุดมุมกำแพงเหล็ก บางบทบางตอน เพีย แกทำอะไรลงไปกับเด็กตัวแค่นี้ แกรู้ตัวเองหรือเปล่าฮะไอ้ลูกระยำ ทศพลไม่สนเขาตรงเข้าไปตบหน้าลูกชายคนเดียวที่ยืนอยู่ด้านหลังภรรยา ตาคมอันดาจ้องหน้าผู้เป็นบิดานิ่ง คงเป็นเหมือนอย่างที่แม่บอก แล้วเป่าหูเขาทุกๆวัน ว่าพ่อนั้นคงแอบเป็นชู้กันกับผู้หญิงหน้าด้านที่เข้ามาอยู่ในรั้วบ้านของเขา และไม่แน่เด็กสองคนที่เป็นลูกของผู้หญิงหน้าด้าน ก็คงอาจจะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อเขาด้วย นั่นมันยิ่งทำให้อันดารู้สึกเกลียดชังสามคนแม่ลูกนี้เข้าไปอีก ผลัก มาลีผลักอกสามีออกห้ามไม่ให้เข้าใกล้อันดาลูกชายเธอ กล้าดียังไงมาตบหน้าลูกชายฉันคุณไม่มีสิทธิ์มาตบตีลูกชายฉันจำเอาไว้ คุณกำลังสนับสนุนให้ลูกคุณทำความผิด ทำให้มันเติบโตกลายไปเป็นฆาตกรผู้ค้ายาเหมือนกับคุณ ร่างสูงหน้าหล่อเหลา ในดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความเมตตาแผดเสียงด่าทอต่อว่าภรรยาตนเป็นครั้งแรก มาถึงขั้นนี้แล้วมาลียังจะโอบอุ้มความผิดของลูกไว้อีกหรือไง ฆาตกรแล้วไง ค้ายาแล้วไง คุณก็รู้ว่าครอบครัวเราแล้วก็ตระกูลฉันนั้นเลวเจ็ดชั่วโคตรกันอยู่แล้วถ้าอันดามันจะเลวบ้างแล้วจะทำไมฮะก็ในเมื่อความเลวมันคืออาชีพของตระกูลเรา สแยะยิ้มเย็นไม่รู้สึกรู้สา มองผู้เป็นสามีแล้วเลยไปมองที่สองแม่ลูกนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน เธอไม่แคร์อยู่แล้วเพราะครอบครัวเธอมีกินมีใช้เพราะธุรกิจอันผิดกฎหมายพวกนั้น และอันดาคือทายาทเพียงคนเดียวที่จะต้องสืบทอดกิจการของครอบครัวต่อ หวังว่าภายในตัวมันจะมีสายเลือดชั่วของเธอได้มากพอ กว่าหยดเลือดดีของพ่อมัน คุณนี่มันชั่วเกินเยียวยาแล้วมาลี ทศพลเดินเข้ามาจ้องหน้าสบตามาลี พูดใกล้ๆลอดไหลฟันแล้วเดินหนี เพราะเขารู้ดีว่าถ้าหากตัวเขายังอยู่ตรงนี้ มาลีก็จะต่อปากต่อคำแสดงความเลวทรามเกลี้ยกล่อมออกมาใส่เขา ตอนหน้าของพิมรตาและน้องภูน้องพีมแบบนี้ ทศพลไม่ต้องการให้ผู้บริสุทธิ์ต้องมาลองรับบาดแผลของความผิดบาปที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนก่อ เขาน่าจะเข้าใจถึงการกระทำของมาลีตั้งแต่แรกว่าเธอตั้งใจที่จะเลี้ยงอันดาสายเลือดของเขามาไว้ใช้งาน ให้ชั่วช้าแล้วก็โหดเหี้ยมเหมือนกันกับตัวเธอ มาลีไม่ได้จงใจเลี้ยงอันดาให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีเหมือนที่แม่ทั่วไปและที่เขาผู้เป็นพ่อของอันดาได้คาดหวัง เขาน่าจะรู้ตั้งแต่แรก และไม่ควรเอาสามคนแม่ลูกเข้ามาเกี่ยวอยู่ภายในรั้วบ้านเดียวกันกับคนชั่วพวกนี้ หากไม่เพราะสงสารพิมลตาที่เป็นรุ่นน้องร่วมคณะเดียวกันสมัยเรียนมหาลัย ที่หอบลูกเล็กสองคนหนีความตายมา เขาจะออกบวชแล้วไปธุดงค์ในป่าคนเดียวให้มันรู้แล้วรู้รอด ในท้ายที่สุดก็กรี๊ดลั่น ยังดีที่ร่างสูงอันดาที่ยืนใกล้นั้นคว้าตัวเธอไว้ แล้วประคองมารดาของเขาเดินออกไปนอกประตูห้องพักผู้ป่วย บางบทบางตอน ไอ้อันดา หยุดสายตามึงเอาไว้เดี๋ยวนี้เลย มึงก็รู้ว่าคนนั้นมันคือไอ้แทน ไอ้แทนคุณมันเริ่มเตือนเขามาด้วยความห่วงใย อันดาใช้ลิ้นเดาะกับพุ้งแก้ม หึ แล้วยังไงวะ สายตาเย็นชามองจ้องไปยังหน้าเพื่อนทั้งสอง กันและแทนคุณ ปลายตามองกันเลิ่กลั่ก อย่านะเว้ยไอ้เหี้ยอัน กูขี้เกียจถอสังขารบอบช้ำไปตอบคำถามแม่ของมึง คราวนี้เป็นกันเริ่มส่อแววท่าทีออกตัวว่าเดือดร้อน ซึ่งเขาพูดไม่เกินจริงเลย เพราะหากไอ้อันดามันคิดเล่นไอ้แทนไทย คงยากที่จะเหลือสภาพศพที่จำหน้าได้ ให้ไปรอชันสูตร แล้วพวกลิ่วล้อตามมันอย่างพวกเขา อย่าได้คิดว่าจะถูกส่งตัว กลับให้เป็นผู้ส่งสาร รายงานข่าวครบชิ้นดี ใครๆเขาก็รู้ว่าไอ้เหี้ยแทน มันโหดแล้วก็หยาบสักแค่ไหน เฮ้ย มึงดูไอ้นั่นสิ กูว่าท่าทีดูแปลกๆว่ะ ชายร่างสูงชะลูดหน้าตาเหมือนชายยุโรปทั่วๆไป สวมเสื้อโค้ทหนา มีฮู้ดสีดำกับบูทสำหรับออกเดินป่า มันคงไม่น่าแปลกอะไรถ้าหากว่าเขาไม่ได้จดจำใบหน้าของไอ้เวรนั่นได้ มันคือคนของไอ้เตชิน ทายาทคนที่สองของตระกูลรัตนพิบูลบดี หมาป่าตัวใหญ่สายพันธุ์ดุที่ควบคุมบังเหียนของห่วงโซ่ขั้นสูงสุด เหล่ามาเฟียจากตระกูลอื่นๆเอาไว้ ซึ่งแม้แต่ชนะพิเศษเองก็ยังต้องยำเกรงในอำนาจและบารมีของพวกมัน สายตาอันดามองตามดวงตาคมของแทนคุณ จ้องไปยังบนเนินดินหน้าห้องน้ำที่ชายชาวยุโรปคนนั้นยืนอยู่ ไม่น่าแปลกอะไร ที่มึงจะเห็นคนของตระกูลรัตนพิบูลวดีที่นี่ พวกมึงก็รู้ว่าพวกมันสองตระกูลชอบกัดกัน อยู่ที่ว่าในเวลานี้ ใครแม่งจะเป็นฝ่ายลงมือก่อนก็เท่านั้น อันดาทอดมองไปยังชายผู้นั้น แล้วสบตาคมสีน้ำข้าวของเขานิ่ง กูถึงบอกว่าให้มึงอยู่ห่างๆ จากรัศมีตัวของไอ้แทนไทยมันไว้หน่อยก็ดี มึงก็รู้ว่ามันมีพวกรัตนพิบูลบดีจ้องจะเล่นงานมันอยู่ กันเตือนอันดาจริงจัง เพราะหากเป็นช่วงโอกาสได้ขึ้นเขามาล่าสัตว์ในวันหยุดเมื่อไหร่ พวกเขาก็มักจะเห็นร่างสูงโปร่งของแทนไทยอยู่ไวๆไม่ไกลห่าง เลยอดมองไม่ได้ ไอ้แทนมันไม่ได้หน้าสวยตัวเล็กเท่ากับเด็กบางคนที่เขาเกลียดชังมันเข้าไส้ แต่บุคคลคนนี้เหมือนมีอำนาจวิเศษ ดึงดูดสายตาให้คนมองไปยังที่มันอยู่ไม่ขาด และบุคลิกที่นิ่งเยือกเย็นนั้น กับใบหน้าคมหล่อ จมูกโด่งงอน ริมฝีปากรูปกระจับของแทนไทย พร้อม skill การฆ่าและความสามารถรอบด้านอะไรหลายๆอย่าง กับตำแหน่งหอมหวนว่าที่ผู้นำตระกูลศิลวัฒน์คนต่อไป ทำให้แทนไทยเป็นบุคคลน่าจับตามองโดยไม่รู้ตัว ความบาดหมางระหว่างตระกูลศิลวัฒน์กับรัตนพิบูลบดี เป็นที่เลื่องลือให้ประจักษ์เข้าหูเหล่าแก๊งมาเฟียแก๊งอื่นกันทั่ว ไม่มีใครอยากจะเข้าไปยุ่ง มีแต่ส่งเสริมยุแย่ อยากจะให้พวกมันฆ่ากันตายเร็วๆ ไวๆ ยิ่งพวกมันทะเลาะกันรุนแรงมากเท่าไหร่ พวกมันทั้งสองตระกูลก็ยิ่งอ่อนแอ ชนะพิเศษกับแก๊งมาเฟียอื่น แค่รอฉกฉวยโอกาสว่าเมื่อไหร่พวกมันจะเริ่มกวาดล้างฆ่ากันแบบจริงจังสักที แก๊งพวกเขาจะได้เข้าเสียบแทนธุรกิจด้านมืดและด้านอื่นๆ ที่พวกมันทั้งสองตระกูลนั้นมีเอี่ยวถือครองเป็นเจ้าของ ซึ่งแม่กับบรรดาลุงๆของเขาก็รอช่วงเวลาอันเหมาะเจาะอยู่ แต่จนแล้วจนรอดจ่าฝูงหมาป่าตัวใหญ่ผู้นำทั้งสองตระกูล มันก็ไม่ลงมือกัดกันตายเลยสักที ทุกอย่างมันจะแย่ไปมากกว่านี้อีก ถ้าหากแม้นศิรวัตรกับรัตนพิบูลบดี พวกแม่งจับมือดีกัน แต่วันนั้นคงไม่มีทางที่จะมาถึง นอกจากรอให้พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก เพราะพวกมันทั้งสองแก๊งทะเลาะกันมาตั้งแต่เริ่มแรกที่ก่อตั้งแก๊งจากรุ่นบรรพบุรุษ คงยากที่รัตนพิบูลบดีกับศิรวัตรพวกแม่งจะหันมาจูบปากกันเอง กิจกรรมนอกจากการเรียน แอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมายที่เป็นรายได้ของตระกูลแล้ว สิ่งที่พวกเขาจะขาดไปเสียไม่ได้เลยก็คือการชุมนุมดื่มเหล้าและจัดปาร์ตี้เซ็กซ์หมู่